Welcome back to Sqortcars กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Sqortcars วันนี้เราจะพาไปรีวิวรถ crossover ยอดนิยมจาก Mazda ที่ยังคงครองใจหลายคนอย่างต่อเนื่อง กับรุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า กับ Mazda CX-30 ที่มาพร้อมการอัปเดตทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาที่น่าสนใจยิ่งกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Mazda CX-30 ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ในแบบโคโดดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวาและพริ้วไหวในทุกมุมมอง ด้านหน้ารถมาพร้อมกระจังหน้าทรง Signature Wing ขนาดใหญ่ที่ถูกปรับดีไซน์ให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น รับกับไฟหน้าแบบ LED ที่บางเฉียบและเฉียบคมขึ้นเสริมความหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มเส้นสายที่ดูแข็งแรงพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED ที่ดูพรีเมียมขึ้นตัวรถยังคงให้ความสูงโปร่งตามสไตล์ crossover แต่ด้วยการลดความสูงตัวรถเล็กน้อยทำให้ดูแน่นและกระชับขึ้นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วถูกออกแบบให้ดูมีมิติรับกับแนวเส้นด้านข้างที่คมชัด ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แบบใหม่ที่มีกราฟิกไฟแบบ Signature Light รูปตัวยูเสริมความทันสมัยและโดดเด่นยิ่งกว่าเดิม เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร ความประทับใจแรกที่ได้คือความหรูหราและความประณีตตามสไตล์ Mazda วัสดุภายในมีการเลือกใช้หนังคุณภาพสูง เสริมด้วยการเดินด้ายสีตัดที่สวยงาม แผงคอนโซลหน้าออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่ลงตัว หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานง่ายผ่านปุ่มควบคุม Center Commander ที่ยังคงไว้เช่นเดิม เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเบาะคู่หน้าที่ให้ความสบายมากขึ้นในการเดินทางไกล ด้านหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะที่ดีขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นก่อน แม้จะไม่กว้างเท่ากับ เอส ยู วี ขนาดกลางแต่ก็เพียงพอสำหรับครอบครัวขนาดเล็กหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ใช้งานได้จริงและมีความลึกเพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทางขนาดกลางถึงใหญ่ ในด้านสมรรถนะ Mazda CX-30 สองพันยี่สิบห้า ยังคงให้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Skyactiv G ที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมด้วยกำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าแรงบิด สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและแม่นยำมากขึ้น ระบบขับเคลื่อนยังคงมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ i-Active เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในทุกสภาพอากาศ ระบบ G-Vectoring Control Plus ยังช่วยปรับแรงบิดขณะเข้าโค้งให้รถนิ่งและควบคุมง่ายขึ้นเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ช่วงล่างของ CX-30 ปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นบนถนนขรุขระ ในขณะที่ยังคงความหนึบในการเข้าโค้งได้ดี เสียงรบกวนในห้องโดยสารก็เงียบลงจากรุ่นก่อนหน้า ช่วยเพิ่มความสบายขณะเดินทาง ระบบความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Mazda CX-30 ปีนี้โดยมี i-Active Sense ที่ปรับปรุงใหม่มาพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาซึ่งทำให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ในด้านราคา Mazda CX-30 สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในราคาที่ใกล้เคียงกับรุ่นปีก่อน โดยรุ่นเริ่มต้นในตลาดต่างประเทศจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือราว เก้าแสน บาทต้นๆขึ้นอยู่กับประเทศและภาษีนำเข้า ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อม เอ ดับเบิลยู ดี และฟีเจอร์ครบครันจะอยู่ที่ราว สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับคุณภาพวัสดุสมรรถนะและระบบความปลอดภัยแล้วถือว่าคุ้มค่ามาก Mazda CX-30 ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่มองหารถ crossover ขนาดเล็กที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ขับสนุกมีดีไซน์ที่โดดเด่นและฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบครัน แม้จะไม่ได้เป็นรถที่กว้างที่สุดในกลุ่ม แต่ความกลมกล่อมในทุกด้านทำให้ CX-30 ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของคนรักรถในปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Sqortcars เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า